สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ <coughs> สองทุ่มจะครึ่งนะครับ ผมเพิ่งกลับ มาจาก การไปตรวจราชการ ที่ ภาคใต้ที่เกิดปัญหาน้ำท่วมหนักเนี่ยครับ ผมก็ไปตรวจราชการที่ 3 จังหวัดวันนี้นะครับ ออก จากกรุงเทพมหานครตั้งแต่ 7:40 นะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่จังหวัดชุมพร แล้วก็ไปต่อที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปที่นครศรีธรรมราช จากนครศรีธรรมราชก็กลับมาขึ้นเครื่องที่ สุราษฎร์ธานี แล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพมหานครตอนนี้ครับ ที่ไปตอนนี้ก็เพราะว่า เผอิญนอกจากเป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยผมก็ได้รับมอบให้ดูแลเขตตรวจราชการที่ 5 ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพรนะครับ พัทลุง สุราษฎร์ธานี แล้วก็ นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็สงขลา 5 จังหวัด ก็พอดียัง เป็นจังหวัดที่กำลังประสบเหตุน้ำท่วมใหญ่จากฝนกระหน่ำหนักกันมาเนี่ยนะครับ ก็ ความจริงเมื่อสัปดาห์กว่าๆมาเนี่ยผมก็ไปตรวจมาแล้วที่พัทลุงกับที่หาดใหญ่นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาอีก ผมไปดูมาวันนี้ก็ เป็นอย่างที่ ได้รับรายงานจากพื้นที่ขึ้นมา ว่าน้ำท่วมคราวนี้ หนักมากนะครับ แม้จะเป็นลักษณะ มาเร็วไปเร็ว แต่มาหนักมาแรงมาเยอะ แล้วก็ปริมาณน้ำมากกว่าทุกๆปีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ชุมพรลงไปเลยนะครับ พื้นที่บางแห่งก็ วันนี้แม้ไม่มีน้ำท่วมแล้ว แต่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางโรงเรียนของเด็กๆ หรือว่าบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยเต็มไปหมด แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีผู้เสียชีวิตนะครับ บางรายก็ยังหาศพไม่เจอนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องแสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชน ก็ สิ่งที่เราต้องช่วยกันวันนี้ก็คือฟื้นฟูสภาพของความเป็นอยู่นะครับ เมื่อก่อนจะเดินทางกลับมานี่ผมก็ไปตรวจโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ที่ สิชล นะครับสิชลนครศรีธรรมราช สงสารเด็กๆอยากเรียนหนังสือแต่ตอนนี้เรียนไม่ได้ เพราะว่า คล้ายๆที่ภาคเหนือคือคราวนี้น้ำเอาโคลนมาด้วย แต่ว่าโชคดีอย่างคือไม่ได้รุนแรงเท่ากับทางภาคเหนือที่เชียงรายที่ผมเคยไปตรวจมา แต่ก็ทำให้มี โคลนในระดับหนึ่งทั่วโรงเรียนไปหมดนะครับ ห้องเรียนก็ใช้ไม่ได้ แม้ห้องของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ใช้งานไม่ได้ตอนนี้ ก็ต้องขอบคุณทางกองทัพส่งเกาะทหารไปช่วยอยู่ แต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทางอบต.พื้นที่ก็พยายามจัดงบประมาณเร่งด่วนมาทำความสะอาดโรงเรียนให้เด็กๆกันอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยเหลือกันนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่า พี่น้องประชาชนก็ขาดแคลนเรื่องของ อาหารการกินนะครับก็ต้องขอบคุณท่านสสในพื้นที่หลายท่านที่ก็พยายามจัด เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับไปให้แล้วก็ขอบคุณผู้ประกอบการหลายรายที่สนับสนุน เครื่องอะไรอุปโภคบริโภครวมไปถึงเรื่องของวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงพลังงานที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็ต้องขอบคุณทางปตท.แล้วก็ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ได้กรุณาจัดถุงยังชีพไปช่วยพี่น้องประชาชน ครับก็น้ำท่วมครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าหนักมากผมได้คุยกับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่มาต้อนรับ ทุกแห่งก็ เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่คิดว่าจะรุนแรงเท่านี้ นะครับแล้วก็ ในหลายพื้นที่ก็เคยรุนแรงแต่ก็ไม่รุนแรงเท่านี้น้ำท่วมบางแห่งก็เกือบมิดหลังคาชั้นที่2นะครับถึงแม้จะไปเร็วแต่สร้างความเสียหายทิ้งไว้เยอะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ บริจาคของมานะครับแล้วก็ขอบคุณทางหน่วยราชการแล้วก็ทุกส่วนที่เข้าไปช่วยเหลือกันครับทางพี่น้องประชาชนก็รู้สึกมีขวัญกำลังใจที่มีพวกเราหลายคนไปเยี่ยมเมื่อวานท่านนายกก็ไปท่านรองนายกอนุทินก็ไปนะครับแล้วก็ท่านอื่นๆก็ไปก็อย่างน้อยก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับ พี่น้องชาวภาคใต้ครับก็ไม่มีอะไรครับผมเดินทางกลับมาก็รายงานให้ทราบว่าวันนี้ไปทำอะไรกันมาบ้างแล้วก็สถานการณ์ วันนี้บางคนอาจจะบอกเอ้ยไม่มีอะไรน้ำหมดแล้วจริงครับแต่ว่าทิ้งความเสียหายไปเยอะก็คงต้องช่วยดูแลกันต่อไปครับขอบคุณครับ